มากๆเลยนะคะ
อ่ะต่อเลยค่ะ
ขอบคุณจริงๆ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะที่อยู่ในห้องนี้นะคะ วันนี้ออนอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในการดื่มกาแฟนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยออนเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสายกาแฟค่ะคอกาแฟใช่ค่ะใช่แบบนี้เลย เป็นเป็นคอกาแฟนะคะเป็นคอกาแฟจริงๆที่เอ่อไปที่ไหนที่ใครบอกว่ากาแฟอร่อยออนจะต้องกิน อย่างน้อยๆวันหนึ่งจะต้องมีสองแก้วเอ่อไม่ว่าจะราคาขึ้นห้างหรือราคาข้างถนน ฟาดเรียบค่ะคอกาแฟจริงๆชอบจริงๆวันหนึ่งนะคะออนได้เกิดเอ่อเป็นโรคประจำตัว เกิดจากเกิดจากภาวะแทรกซ้อนที่เราป่วยเป็นโรคอื่นแล้วเราก็ทำให้เรามีโรคประจำตัวขึ้นมา โดยโดยที่โรคนี้มันสามารถ รักษาได้แต่ก็ คุณหมอไม่การันตีว่าจะหายไหมเพราะว่ามันเป็นโรคเบาหวานซึ่งเอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะมีคนที่หายจากโรคนี้ จะมีสัก สองเปอร์เซ็นต์ ที่กินยาแล้วสามารถหายหรือว่ารักษาได้นะคะ ทีเนี้ยออน ออนเป็นโรคเบาหวานโดยที่ ออนเป็นนิ่วในถุงน้ำดีมาก่อนพอ นิ่วในถุงน้ำดีอักเสบทำให้ตับอ่อนอักเสบไม่กักอินซูลินไม่กักน้ำตาลในเลือดมันก็เลยทำให้เราเป็นโรคเบาหวาน ทีเนี้ยเราต้องมาปรับเปลี่ยนการการกินการกินของเราคือต้องกินแป้งน้อยลงต้องกินน้ำตาลน้อยลงแล้วจะทำยังไงล่ะคะในเมื่อเราจะต้องกินน้ำตาลน้อยลงในเมื่อกาแฟที่เรากินน่ะมันมีทั้งน้ำตาลมีทั้งน้ำเชื่อมมีทั้งคอฟฟี่เมตครีมเทียม มันเป็นอะไรที่อร่อยที่สุด คือถ้าสั่งนี่ต้องสั่งเลยนะคะว่าหวานมัน แล้ววันหนึ่งเราต้องมางดเนี่ย เราจะทำยังไงแต่ตอนนั้นก็ยังไม่งดนะคะเพียงแค่ว่าดื่มน้อยลงดื่มน้อยลงเสร็จ วันหนึ่งเพื่อนที่ทำ ออยู่ในทีมสามเจ็ดห้า Get List ของ KCM ของทีมทีมงานโค้ชชัยนะคะ ได้แนะนำว่าพี่ถ้าพี่ไม่สบายอ่ะพี่ทานกาแฟตัวนี้ไหม ด้วยความรักเพื่อนนะคะเพื่อนขายอะไรเราก็ซื้อแหละอุดหนุนเพื่อนรักเพื่อนอยากให้เพื่อนมีรายได้ อยากให้เพื่อนมีรายได้เราก็ซื้อเพื่อนพอซื้อเพื่อนมากๆเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ เรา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 ทานไปสักระยะหนึ่งเรารู้สึกว่า จากน้ำตาลเราเนี่ยอ่ะเลยเราข้ามไปนิดนึงค่ะพอดีหมอนัดทานไปได้สักระยะหนึ่งคุณหมอนัดคุณหมอนัดเอ่อครั้งล่าสุดที่ที่คุณหมอนัดเนี่ยน้ำตาลอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะคะไขมันอยู่ที่สองร้อยห้าสิบมันเกินคนปกติธรรมดาทั่วไปเยอะมากค่ะเยอะมากจริงๆเพราะว่าคนปกติทั่วไปเนี่ยน้ำตาลเขาจะอยู่ที่แปดสิบเอ่อไม่เกินไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบแต่เราปาไปหนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณหนึ่งคุณหนึ่งตะวันค่ะเชิญค่ะเอ่อทีนี้ไม่ไม่ไม่เกินไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเราปาไปหนึ่งร้อยแปดสิบห้ามัน มันเยอะมากๆค่ะแต่ว่าครั้งล่าสุดที่คุณหมอนัดให้ให้เราไปตรวจร่างกายของเรานะคะ เอ่อปรากฏว่าน้ำตาลน้ำตาลในเลือดลดลงมาจากหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเหลือหนึ่งร้อยสามสิบ ซึ่งคุณหมอนี่งงงงมากเลยงงแล้วก็ทำให้เรางงไปด้วยว่าเอ๊ะแล้วคุณหมองงอะไรคุณหมอบอกว่า เออ คุณออนซิลิคุณคนคนไข้ไปทำอะไรมา คุณไปทำอะไรมาทำไมน้ำตาลคุณถึงลดมันลดเยอะมากเลยนะซึ่งยาที่คุณหมอให้เนี่ยมันไม่น่าจะลดได้ขนาดนี้ คุณไปทำอะไรมาหรือเปล่าเออ เราก็เอาแล้ว เราไปกินอะไรมานะเราก็ไม่ได้กินอะไรนี่นอกจากกาแฟ ซึ่ง พอเราพอเรานึกได้เราก็บอกว่าไม่ได้ทานอะไรค่ะอาจารย์หมอทานกาแฟตัวนี้เลยค่ะกาแฟสมุนไพร KCM ตัวนี้เลยค่ะคือดีมากๆคือรสชาติมันละมุนลิ้นแล้ว มันมีสมุนไพรอะค่ะมันมีสมุนไพรนานาชนิดอะมัน มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเอ่อจากที่เรามีโรคประจำตัว โรคประจำตัวของเราก็ทุเลาลงน้ำตาลดีขึ้นไขมันดีขึ้นไขมันนะคะลดลงมาจากอ่าสองร้อยห้าสิบนะคะเหลือเพียงแค่สองร้อยสามทีเนี้ย จากนี้ไปเนี่ยจากวันที่สิบเก้ากันยาเนี่ยค่ะไปอีกสี่เดือนข้างหน้าคุณหมอนัดอีกทีเดือนมกรา ก็เดี๋ยวจะเอาผล ผลการไปหาหมอมาเทียบให้ดูอีกครั้งว่า การดื่มกาแฟของเราอย่างต่อเนื่องซึ่งตอนนั้นเราดื่มได้ไม่นานแต่ตอนนี้เราดื่มประจำทุกวันอยู่แล้วดูซิว่าเราจะหายเป็นโรคเบาหวานไหมเราจะ ดีขึ้นจากไขมันพอกตับไหม ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดใจลองทานอยากให้ลองทานจริงๆคนที่ไม่มีโรคประจำตัวก็สามารถทานได้นะคะสามารถทานได้ เอ่อ สมุนไพรที่ที่ผสมอยู่ในตัวกาแฟเนี้ยมันจะไปเสริมสร้างเสริมสร้างเอ่อ ทุกสิ่งในร่างกายของเราให้มันออกมาดีให้ร่างกายได้รับสมุนไพร คนที่แข็งแรงอยู่แล้วก็สามารถดื่มได้แต่สำหรับคนป่วยนี้ ออนอยากแนะนำให้ดื่มจริงๆค่ะอยากให้ดื่มจริงๆเอ่อไม่ต้องเชื่อไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ออนพูดเพราะว่าทุกคนทุกคนจะไม่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจริตแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันจริตแต่ละคนจะไม่เหมือนกันคือบางคนทานถูกบางคนอาจจะทานไม่ถูกแต่สำหรับออนออนว่ามันเกินร้อยค่ะคุณภาพและประสิทธิภาพมันเกินร้อยมันเกินร้อย จากที่เราคิดว่า จะทานแค่ ให้มันได้กาแฟให้มันได้คาเฟอีนแค่นั้นแต่สิ่งที่เราได้รับมาคือสุขภาพและร่างกายที่แข็งแรงขึ้น ก็ ลองเปิดใจลองทานดูนะคะสำหรับใครที่กำลังเอ่อมองหาสิ่งที่ไปบำรุงร่างกาย อยากให้ อยากให้เปิดใจจริงๆค่ะลองทานกันดู ส่วนวันนี้ออนก็ มีประสบการณ์ดีๆมาเล่าให้ฟังเท่านี้ค่ะขอบคุณโค้ชกุ้กไก่มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณน้องออนมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่านะคะ นี่ก็คือเป็นประสบการณ์นะคะ โดยตรงนะคะ จากน้องออนนะคะ อ่า น้องออน <coughs> ผู้ที่นะคะ ประทับใจเรื่องสินค้านะคะ เอ่อ ก่อนที่จะเห็น นะคะ เรียกว่า มานำนำนำด้วยสินค้านะคะนำด้วยสินค้า เพราะว่าสินค้าของเราที่นี่ตอบตอบโจทย์ อ่า กับสุขภาพนะคะ ได้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ